สวัสดีค่ะ
นี่คุณฟ้าใสและคุณเลิฟค่ะ เป็นประธานบริษัทของเรา
แกเนี่ยนะ ยัยฟ้าใสและยัยใบ้นั่น ยัยหนูสกปรกคนอย่างแกเนี่ยนะจะเป็นประธานบริษัท
หยุดนะ ระวังคำพูดด้วยนะคะ ใครอ่ะ ท่านประธานเหรอคะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวฉันเรียกตำรวจ นี่คุณฟ้าใสและคุณเลิฟมาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้แม่บ้านลาป่วยพวกฉันเลยอยากมาหาอะไรทำสนุกสนุก
ด้วยการปลอมตัวเป็นแม่บ้านเนี่ยนะคะ คุณเลิฟก็ได้เหรอคะ พี่ฟ้าใสทำอะไรเลิฟก็อยากทำด้วยอะค่ะ
สนุกดีนะ แล้วนี่คนที่เซ็นสัญญาโปรเจกต์จะมาใช่ไหม
อยู่ที่ห้องประชุมเรียบร้อยแล้วค่ะ
พวกเขาต้องตกใจแน่ๆตอนที่เห็นพวกฉัน
ทำไมล่ะคะ
เขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนฉันน่ะ เมื่อกี้เห็นฉันใส่ชุดแม่บ้านก็เหยียดฉันกันใหญ่ คนพวกนี้น่ะแค่รู้สึกว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นก็คงดีใจมากแล้วล่ะ
แบบนี้คงตกใจแย่เลยนะคะ ถ้ารู้ว่าคุณฟ้าใสคือประธานบริษัท
ฉันกับพี่ฟ้าใสจะไปแต่งตัวแล้วจะตามไปที่ห้องประชุมนะ
ค่ะ
ทางนี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ดัน ดิฉันฟ้าใสค่ะ เป็นเจ้าของหมู่บ้านนี้ และก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์ร้อยล้านที่พวกคุณจะมาเซ็นสัญญานี้ค่ะ
ดิฉันเลิฟค่ะ น้องสาวคนเดียวของพี่ฟ้าใส เจ้าของหมู่บ้านนี้ คนที่คุณชอบแกล้งมาตั้งแต่สมัยเรียน
นี่แกรวยขนาดนี้ทำไมต้องหลอกพวกฉันด้วย
พวกเราไปหลอกคุณตอนไหนคะ พวกเราก็แค่แต่งตัวสนุกสนุก มีแต่พวกคุณนั่นแหละที่คิดไปเองแล้วก็มาดูถูกพวกเรา
ก็แกเป็นแม่บ้านส่วนแกไม่ได้เป็นใบ้เหรอ
เป็นใบ้เราจะพูดได้เหรอคะ
ฉันก็แค่เอาชุดแม่บ้านมาใส่ แล้วก็ดูแลหมู่บ้านของฉันก็แค่นั้น
คุณฟ้าใสนี่ทั้งสวยทั้งเก่งเลยนะครับ
นี่คุณ
จำไว้นะ อย่ามองคนแค่เท่าที่เห็น คิดว่าการที่ตัวเองมีชีวิตที่ดี จะสามารถกดคนอื่นให้ต่ำลงได้
พวกเราขอโทษคุณฟ้าใสและคุณเลิฟด้วยนะครับ พวกเราไม่รู้จริงๆว่าแม่บ้านคนนั้นคือคุณฟ้าใส
ถึงไม่รู้แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำแบบนี้กับใครนะคะ
พวกเราผิดไปแล้วครับ นี่พวกคุณรีบขอโทษคุณฟ้าใสซะสิ
พวกเราขอโทษ พวกเราสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีก
ฉันไม่ถือสาหรอกค่ะ อย่างน้อยเราก็เพื่อนกัน แล้วพวกคุณอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะ งั้นเรามาคุยเรื่องโปรเจกต์กันต่อเถอะค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรในโปรเจกต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันในซีซั่นสองกัน